สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็สิพามาเบิ่ง กุ้งที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ กุ้งฝอยที่ผมเลี้ยงไว้ อายุตอนนี้ก็ประมาณ 3 เดือน 2 อาทิตย์นะครับ ประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งว่า มันสิตัวใหญ่ส่ำใดครับผม กุ้งเขาก็ตายไปแน่ครับ มีตายครับบ่ตายนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง กุ้งประมาณ 3 เดือนตัว กว่าครับ เป็นกุ้งกำลัง เป็นหนุ่มเป็นบ่าวแล้วครับ 3 เดือนกว่านี่ เริ่มตัวใหญ่ครับ สามารถจับขายจับกินได้ครับ แต่ว่า เขาบ่เลี้ยงขายนะครับ เขาเลี้ยงกินครับผม ผมบ่ได้เปลี่ยนน้ำมา 2 อาทิตย์แล้วครับนี่ ปกติสิเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละเที่ยนะครับ สำหรับกุ้งที่เขาเลี้ยงไว้นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับตัวกุ้งครับ ตัวกุ้งก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับตัวกุ้งครับ เป็นกุ้งเต้นได้แล้วครับ รุ่นนี้ครับ สามารถจับกินได้แล้วครับ แต่ผมสีเลี้ยงเป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ ชุดนี้ ชุดแรกครับผม ที่ผมเลี้ยงมา ตายกระไรครับ ก็สีเหลืออยู่ประมาณ 40-50 ตัวนี่นะครับ พี่น้องคิดว่า มีตายไปน้ำครับ บ่รอดเบิดครับ ผมก็พยายาม เฮ็ดให้มันรอดเบิดสุดตัวอยู่นะครับ แต่ว่า เขาก็ยังบ่ได้เก่งครับในการเลี้ยงกุ้งฝอยก็คือเขาก็ บ่ได้สามารถเลี้ยงขยาย เป็นบ่อใหญ่ครับตอนนี้คือสถานที่เขาหน่อย เขาก็สิเลี้ยงใส่กล่องโฟมครับ นี่ครับกุ้งฝอยครับ นี่ครับ อายุประมาณ3 เดือนกว่าครับ เริ่มตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ อาจจะ ขอโทษขออภัยนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดเจนปานใดครับผม นะครับ ตัวจะประมาณนี้นะครับ ซ้ำๆกับหลอด กาแฟนะครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นให้เบิ่งครับ ตักขึ้นให้เบิ่งครับว่ามันตัวใหญ่ส่ำไหนครับ อายุกุ้งประมาณ 3 เดือนกว่าครับ บางตัวก็น่าจะเป็น4 เดือนนะครับ เพราะว่า ผมเอาลงหลายชุดเนาะครับ บางตัวก็ตาย บางตัวก็ยังครับ เราคงมีจับมาเบิ่งครับ มีตัวใหญ่ส่ำไหนนะครับนี่ครับตักขึ้นมาแล้วครับ มาเบิ่งกันครับ ตัวกุ้งประมาณไหนครับ แต่ว่าในใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าสามารถจับกินได้แล้วครับนี่ครับตัวกุ้งครับ แต่ว่าในใหญ่ปานใดนะครับ เป็นกุ้งเต้นนะครับผม ซ้ำๆกับพวก หลอดนมหลอดอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ แต่ว่าสามารถจับกินได้นะครับถ้าเขาเสียวไปกินให้เป็นแบบคล้ายๆกุ้งเต้นครับ จับรุ่นนี้แหละครับ กินครับนี่ครับ หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง กินผู้เดียวอิ่มนะครับ40-50 ตัวนี้ครับ กุ้งฝอยครับ นี่ครับ อยู่ในน้ำอาจสิเบิ่งเป็นคล้ายๆตัวใหญ่จังน้อยครับ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ มันหลอดนมหลอดกาแฟเนี่ยนะครับหลอดนมครับผมหลอดนมขาวๆครับอาจสิใหญ่กว่าหลอดจักหน่อยครับ นี่ครับมันจะอยู่ข้างในนะครับ กลางวันเราอาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดครับมันสิซ่อนตัวอยู่ครับ แต่ก็เดี๋ยวเห็นอยู่ครับ แต่ถ้าถ่ายตอนกลางวันให้เบิ่งนี่อาจสิบ่ เห็นนะครับ เลยต้องมาถ่ายตอนกลางคืนครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องสามารถจับกินได้นะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งอะไรนะครับ เลี้ยงก็ ทำตามวิธีตั้งแต่ผม อนุบาลกุ้งฝอยมาใหม่ๆครับ ทำการคลอดออกมาแล้วก็อนุบาลกุ้งฝอยจาก3-4 มื้อแล้วก็มาเทลง กล่องโฟมครับ นี่นะครับ นี่ครับ มีหลายตัวอยู่ครับประมาณ30-40 ตัวนะครับ พี่น้อง คิดว่า ฝากติดตามช่องเอาไว้เด้อครับเบิ่ง นำกันยาวๆครับผม ว่าเราสิขยายได้ส่ำใดครับผม ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ถ้ากินครับเลี้ยงไว้ถ้ากิน แล้วก็เบิ่ง พัฒนาการ ของการเติบโตของกุ้งนะครับ ผมก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ ก่อนปีใหม่มาครับ ประมาณตก3 เดือนกว่านะครับ นี่คือเป็นกุ้งชุดแรกครับ นี่กุ้งชุดแรกชุดสองบางตัวก็น้อย ตัวก็ใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ผมเสี่ยวอาหารให้กิน ปกติน้ำนี่ต้องทำความสะอาด อาทิตย์ละเทื่อนะครับ เบิ่งแล้วสกปรกเขาก็สามารถ ดูดน้ำออกเดี๋ยว คลิปหน้าผมอาจจะถ่ายวิธี ถ่ายน้ำออกนะครับ แล้วก็ต้องเติมน้ำให้เต็มเพื่อครับ พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่นี่นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็น ลูกอีกชุดหนึงครับ ชุดที่ขยับเข้ามาอีกหน่อยครับ อันนี้ ก็หลายเติบอยู่ครับ ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับ พี่น้อง สังเกตเห็นตัวเนาะครับ พี่น้องเอาหาให้เบิ่งครับ แต่ผมเห็นอยู่นะครับ มันอยู่ขอบ ครับอยู่ข้างในพวก สาหร่ายหางกระรอกครับ หลายเติบอยู่ครับ ชุดนี้ เดี๋ยวมันใหญ่ประมาณจังน้อยผมมีมาถ่ายเบิ่งครับชุดนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านให้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ เลี้ยง เพื่อถ้ากินก็ได้ครับบ่ต้องขายก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเราจะเฮ็ดเลี้ยงขายก็ได้นะครับ แต่ต้องหาสถานที่ กว้างๆ ลองเลี้ยงเบิ่งครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเลี้ยงยากอยู่ครับ แต่ว่าก็ลองคิดไปคิดมา ก็ ใหญ่ขึ้นมานะครับ กุ้งก็เริ่มใหญ่เริ่มหยังครับ เลี้ยงแรกๆนี่กุ้งตายหลายครับผม <laughs> จับมาไหนกุ้งก็ตายเบิดครับ ตอนนี้เขาก็ต้องใส่ออกซิเจนนะครับ กุ้งก็อยู่ได้ครับนี่ครับ เลี้ยงกุ้งน้ำใส เลี้ยงใส่โฟมถือว่า พื้นที่มันยังหน่อยครับ ถ้ากุ้งหลายกว่านี้ยัง กุ้งจะตายครับ พื้นที่ ถ้าพื้นที่ หน่อยๆแล้วกุ้งหลายๆนี่ กุ้งเขาก็สิตายหลายครับ ต้องพื้นที่ก็ต้องได้พร้อมนะครับ พี่น้อง นี่ผมก็แค่เลี้ยงทดลองเลี้ยงครับ ผม ยังบ่เฮ็ดจริงเฮ็ดจังปานใดครับ ว่ากลับไปอยู่บ้านพุ่นน่ะแล้วสิลอง ซื้อแบบสถานที่มัน กว้างๆเขาจั่งสิตั้งใจเฮ็ดเลี้ยงดีๆนะครับ ตอนนี้ทดลองเลี้ยงก่อนครับ เบิ่ง วิถีชีวิตของกุ้งมัน กินอยู่จั่งใดนะครับ หลายเติบอยู่ครับ กุ้งนี่ก็ใหญ่พอๆกันครับผม อาจสิใหญ่กว่ากันบ่หลายนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าผมสิถ่ายวิธีถ่ายน้ำให้เบิ่งหรือว่าวิธีใดก็ฝากติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ